ข้อไหล่เราใช้งานกันทุกวันนะครับ แต่จะทำยังไงให้ข้อไหล่ของเราสุขภาพดีโดยทางง่ายๆ และปลอดภัย เดี๋ยววันนี้เรามาฟิตไปด้วยกันเลยนะครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
สวัสดีครับ หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ วันนี้ผมอยากจะทำตามคำขอของ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อไหล่นะครับ อยากจะมีสุขภาพของข้อไหล่ที่ดีขึ้น ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุก ๆ คนเลยนะครับ ปัจจุบันก็จะมีปัญหาเรื่องข้อไหล่กันมากขึ้น ดังนั้นเองเดี๋ยววันนี้เรามาฟิตด้วยท่าง่าย ๆ ปลอดภัยนะครับทำได้ทุกท่านแน่นอน สุขภาพไหล่ของท่านก็จะดีนะครับ ชีวิตก็จะไม่ติดไม่ขัดนะครับ คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การ warm up ก่อนนะครับอ่ามายืดเหยียดกล้ามเนื้อหัวไหล่กันก่อนนะครับ เริ่มจากยื่นแขนด้านขวาขึ้นมาพาดลำตัวนะครับ ใช้แขนด้านซ้ายค่อยๆดัน ให้ชิดกับลำตัวนะครับ จะรู้สึกตึงที่บริเวณหัวไหล่นะครับ ค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งการยืดเหยียดแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อให้ข้อไหล่ของเรามีความมั่นคงและแข็งแรงนะครับ ปรับสมดุลของกล้ามเนื้อด้วยนะครับ อ่า โอเคครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ สิบอ่าเอาอีกสักรอบนะครับผม อ่า พาดมือมาเลย อ่า อีกข้างหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะยืดเหยียดกันเต็มที่นะครับ สุขภาพข้อไหล่ของเราจะดีนะครับ อ่า โอเค ต่อไปเราจะยืดกล้ามเนื้ออกกันบ้างนะครับ วิธีการนะครับ ง่ายๆก็คือ อ่า ยืนตัวตรงนะครับ ค่อยๆกางแขนออกมาลักษณะนี้ เก้าสิบ องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆดันไปด้านหลังครับ ตัวยังตรงอยู่นะครับ ไม่บิดไปตามนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ เราจะรู้สึกตึงที่บริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกของเราตรงนี้นะครับ ค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ หนึ่ง สิบ อ่า หลังจากนั้นเราเปลี่ยนข้างนะครับ แล้วก็ยืดไปด้านหลังนะครับ ตัวตรงไว้นะครับ ไม่ยักไหล่ขึ้นมานะครับ ปล่อยไหล่ไปสบายๆนะครับ น่า ตึงตรงนี้มากเลยนะครับ อ่า กล้ามเนื้ออกก็สัมพันธ์กับอาการเจ็บไหล่ แล้วก็ความแข็งแรงของข้อไหล่ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อ่า เรากางแขนขึ้นมา ลักษณะนี้นะครับ ยื่นสูงขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยๆพาดไปด้านหลังเหมือนเดิมครับ อ่า เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อแถวๆนี้ของเรามีการยืดเหยียดนะครับ ค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ อ่าโอเคครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ กางแขนขึ้นมา แล้วก็กางไปด้านหลังนะครับ ไม่ยักไหล่นะครับ ให้รู้สึกตึงที่บริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้าตรงนี้นะครับ ไปครับ สำหรับใครที่ทำท่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ายาก เราสามารถทำวิธีนี้ก็คือยืนข้างกำแพงนะครับ กางศอก เก้าสิบ องศา แล้วค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้าให้รู้สึกตึงที่บริเวณกล้ามเนื้ออกด้านหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็ค้างไว้ สิบ วินาทีเหมือนกันครับ สำหรับอีกท่านะครับ ก็คือยกสูงขึ้นมาลักษณะนี้ แล้วก็ค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้า ให้รู้สึกตึงมากขึ้นบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกได้เหมือนกันเลยนะครับ สิบ โอเค อ่ะ อีกท่าหนึ่งนะครับ ก็ประสานมือมา แล้วก็ยืดไปด้านหน้านะครับ ให้รู้สึกตึงที่บริเวณหลังนะครับ อ่า ค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ วันนี้เราจะใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้ด้วยนะครับ อ่า โอเค พร้อมแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มที่ของจริงแล้วนะครับ พร้อมที่จะมีสุขภาพไหล่ที่ดีหรือยังครับ ท่าแรกของเราจะเป็นการฝึกพิสัยการขยับของข้อไหล่นะครับ ใครที่เจ็บไหล่หรือไหล่ติดท่านี้ก็ช่วยได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือหันหน้าเข้าหาเก้าอี้นะครับ เอามือนึงจับให้มั่นคงนะครับ ย่อลงไปเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นเราเอามือนะครับ จับขวดน้ำ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้มือเปล่าๆก็ได้นะครับ วางลงไปด้านหน้าลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆเหวี่ยงตัวนะครับ เราจะเหวี่ยงตัวเพื่อให้แขนของเราหมุนเป็นลักษณะวงกลมลักษณะนี้นะครับ อ่า เราลองดูที่พื้นนะครับ ว่าหัวไหล่ของเรามีการแกว่งที่เป็นลักษณะวงกลมนะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้กล้ามเนื้อในการหมุนนะครับ เราจะใช้การเหวี่ยงตัวแล้วก็ปล่อยแขนสบายๆนะครับ เพื่อให้แขนของเราแกว่งนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ ลองทำสักสิบรอบดูนะครับ ช้าๆนะครับ ระวังเรื่องการใช้กล้ามเนื้อนะครับ เราจะไม่ใช้กล้ามเนื้อเลยนะครับ เราจะปล่อยสบายๆ ให้น้ำหนักตัว ให้การเหวี่ยงตัวของเราทำให้แขนหมุนนะครับ โอเค อ่ะ หมุนตามเข็มแล้วนะครับ ต่อไปเราหมุนทวนเข็มกันบ้างครับ อ่า ท่านี้เองใครปวดไหล่ ใครมีข้อไหล่ติด ท่านี้ก็จะช่วยด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาเหล่านี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ เรามาฝึกไปด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างกันบ้างนะครับอ่าเราต้องทำให้สองข้างเท่ากันนะครับอ่าค่อยๆนะครับโน้มแขนไปด้านหน้าแล้วก็ค่อยๆเหวี่ยงตัวให้แขนวาดรูปเป็นวงกลมที่พื้นนะครับอ่าเราเริ่มจากการหมุนตามเข็มนาฬิกาก่อนนะครับ ทำสิบ ยี่สิบครั้งทำได้เลยนะครับทำบ่อยๆก็จะยิ่งดีนะครับแต่เราจะไม่เกร็งกล้ามเนื้อนะครับปล่อยธรรมชาติปล่อยแขนสบายๆเลย การออกกำลังกายท่าแรกนี้นะครับเรียกว่า pendulum exercise นะครับก็จะเป็นการฝึกบริหารให้ข้อไหล่ของเรามีองศาในการขยับได้ดีมากขึ้นนะครับสามารถทำได้นะครับในคนที่มีอาการปวดไหล่อยู่นะครับในคนที่หลังผ่าตัดหรือแม้กระทั่งคนที่เริ่มมีอาการข้อไหล่ติดนะครับก็จะเป็นประโยชน์มากๆแต่ว่าเราต้องทำให้ถูกต้องนะครับเราจะไม่เกร็งกล้ามเนื้อนะครับเราจะใช้น้ำหนักตัวของเราเหวี่ยงให้แขนของเราหมุนนะครับ ลองทำดูนะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับท่าแรกใครเป็นมือใหม่งงๆไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับทำบ่อยๆเราจะง่ายขึ้นนะครับท่านี้ก็เป็นท่าที่แนะนำนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับท่าที่สองจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหมุนข้อไหล่นะครับวิธีการนะครับเราตั้งแขนขึ้นมาข้างหนึ่งครับชิดกับลำตัวเก้าสิบองศาลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะมีมืออีกข้างหนึ่งครับที่จะเป็นอุปกรณ์การออกกำลังกายสำหรับวันนี้เราจะใช้วิธีการก็คือเราจะพยายามหมุนแขนออกมานะครับแต่มือข้างนี้จะต้านไม่ให้แขนข้างนี้หมุนได้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเรากำลังทำงานนะครับอ่าค้างไว้สิบวินาทีนะครับ สิบอ่าหลังจากนั้นค่อยๆปล่อยนะครับหลังจากนั้นเราจะใช้มือนะครับพยายามที่จะต้านไม่ให้แขนข้างนี้หมุนเข้ามานะครับในขณะเดียวกันแขนข้างนี้ก็จะพยายามหมุนเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อในการหมุนข้อไหล่เข้านะครับอ่ะพร้อมไหมครับลองดูนะครับอ่าดันนะครับแล้วข้างนี้ก็พยายามหมุนเข้ามานะครับเกร็งต้านกันไว้นะครับค้างไว้สิบวินาที โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำอีกข้างหนึ่งนะครับข้างเมื่อกี้ทำได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าเพิ่งงงนะครับลองเอาใหม่นะครับเราค่อยๆกำแล้วก็พยายามจะบิดออกนะครับแต่ใช้มือข้างนี้ต้านไว้ไม่ให้แขนข้างนี้บิดออกไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อในการหมุนไหล่ออกนะครับ สิบอ่าโอเคต่อไปหมุนเข้านะครับเอามือต้านไว้เลย อ่าค่อยๆหมุนเข้ามานะครับเกร็งต้านกันไว้น้ำหนักธรรมชาติของเราก็พยายามเอาให้พอดีพอดีนะครับไม่เกร็งมากจนเกินไปนะครับเอาที่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเราได้ทำงานนะครับ อ่าโอเคครับ ต่อไปท่าที่สามนะครับ เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อสะบักกันบ้างนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มีผลต่อข้อไหล่ของเราเหมือนกัน วิธีการนะครับ เราค่อยๆตั้งแขนขึ้นมาลักษณะนี้ เก้าสิบ องศานะครับ เราจะไม่ยักไหล่ขึ้นนะครับ ทำอย่างนี้ตั้งฉากไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะค่อยๆบิดแขนนะครับ ไปด้านหลังลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากที่เราบิดนะครับ เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงนี้แล้วก็กล้ามเนื้อสะบักของเรา มีการแข็งตัวบีบตัวนะครับ ได้ฝึกบริหารตรงนี้นะครับ อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองทำไปด้วยกันช้าๆนะครับ ตั้งฉากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆบิดครับ โอ้โห ค้างไว้สักห้าวินาทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แล้วค่อยๆวางลงนะครับ เอาใหม่นะครับ ทำทั้งหมด ห้า ครั้ง ใครไม่ลองทำท่านี้ไม่รู้นะครับ ว่า โอ้โห รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยทำงานดีมากๆเลยนะครับ ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ค่อยๆวางลงนะครับ ครั้งที่สองครับ นี่ตอนนี้ตากล้องของผมแอบทำด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับตากล้อง น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับ การออกกำลังกายในวันนี้เชื่อว่าถ้าหลายๆท่านกำลังทำอยู่นะครับ น่าจะมีอาการปวดอาการเมื่อยกันบ้างนะครับ นั่นแปลว่าเรากำลังสร้างกล้ามเนื้อได้ดีและถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นเองค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าขนาดผมยังเมื่อยเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เราจะเมื่อยและสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ อืม เก่งมากๆเลยนะครับ กล้ามเนื้อนี้เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เราค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะครับ สุดท้ายครับ อ่าโอเค เป็นไงกันบ้างครับ ไม่เมื่อยเลยใช่ไหมครับ โอเค ต่อไปท่าที่สี่แล้วนะครับ ท่าที่สี่จะเป็นการฝึกบริหารกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการยกแขนขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่เหมือนกัน โดยวิธีการนะครับ เราใช้ขวดน้ำนะครับ เอาเบาๆก่อนนะครับ หรือว่าใครไม่มีขวดน้ำก็ลองทำท่าทำทางไปก่อนก็ได้นะครับ วิธีการนะครับ เราค่อยๆนะครับ กำขวดน้ำแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมาด้านหน้าช้าๆ ในแนวเฉียงนะครับ จะไม่ตรงหรือว่าไม่ได้ข้างนะครับ อ่ายกขึ้นมาสักห้าครั้งนะครับ ลักษณะนี้ อ่า หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญมากๆนะครับ ที่เราควรบริหารมากๆเลยนะครับ โอ้โห เมื่อยอยู่นะครับ ใช้ขวดน้ำเบาๆนะครับ หรือว่าใช้อากาศไปก่อนก็ได้นะครับ อ่า ทำช้าๆ ไป ต่อไปเปลี่ยนข้างบ้างนะครับ อ่า ยกขึ้นมาครับ หนึ่ง เราไม่ยักไหล่ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เรายกขึ้นไปสบายๆเลย ช้าๆครับ อีกครั้งหนึ่งครับ โอเค ท่านี้ก็ทำบ่อยๆนะครับ สามารถทำ สองถึงสาม เซตได้เลยนะครับ ต่อไปท่าที่ห้าแล้วนะครับ ท่านี้ผมจะแถมให้ สอง เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกจะเป็นการทำธรรมดานะครับ เวอร์ชันที่สองจะเป็นการทำกับกำแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล้ามเนื้อมัดนี้ก็คือกล้ามเนื้อสะบักนะครับ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่เรามักไม่ได้ค่อยได้บริหารและมักจะอ่อนแรงนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ วิธีการของเรานะครับ ค่อยๆกางมือลักษณะนี้มาด้านหน้านะครับ ไม่ยกไหล่นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆนะครับในการกางไป เก้าสิบ องศาลักษณะนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อด้านหลังของเรากำลังทำงานนะครับกำลังบีบตัวอยู่นะครับ อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับอ่ะเราจะทำสลับกับการยกขึ้นไปข้างบนลักษณะตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนตัว V นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนตัว T นะครับ อ่าทำทั้งหมด ห้า ครั้งก่อนนะครับ ผมเชื่อว่ามือใหม่ทำห้าครั้งเนี่ยต้องรู้สึกไม่เมื่อยแน่นอนครับอ่ะลองทำไปพร้อมกันนะครับ T V หนึ่งครับ ปัญหาสุขภาพข้อไหล่ปัจจุบันก็เป็นปัญหาที่พบได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่สูงวัยนะครับ ในวัยทำงานวัยรุ่นปัญหานี้ก็จะมากนะครับ ดังนั้นเองในวันนี้นะครับก็จะเป็นการทั้งยืดเหยียดปรับสมดุลของกล้ามเนื้อนะครับ สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ รวมถึงปรับบุคลิกภาพนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้โอกาสบาดเจ็บในการใช้ข้อไหล่ก็จะลดลงนะครับ สุขภาพของข้อไหล่ก็จะดีมากขึ้นด้วยนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับมาคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องรู้สึกไม่เมื่อยอย่างแน่นอนเลย ผมเองก็เมื่อยนะครับ โอเคครับ เซตที่สองเวอร์ชันที่สองนะครับ ผมแนะนำให้หากำแพงที่สะอาดสะอาดนะครับ เราจะฝึกกล้ามเนื้อมัดเดิมเลย แต่วิธีการนะครับก็คือยืนพิงกับกำแพงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเรากาง เก้าสิบ องศาลักษณะนี้นะครับ แล้วพยายามดันแขนเพื่อให้อกลอยขึ้นมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อด้านหลังของเรากำลังทำงานนะครับ แล้วเราค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ พร้อมไหมครับ ตัว T ก่อนนะครับ ตัว T ดันครับ แนะนำนะครับ กำแพงสะอาดสะอาดนะครับ ค้างไว้ สิบ วินาทีครับ สิบ อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาถึงตรงนี้ใครเหงื่อซิบๆเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะครับ ผมซิบแล้วครับ ต่อไปนะครับ อ่ะ ต่อไปตัว V บ้างครับ ทำเป็นตัว V ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราค่อยๆดันไปนะครับ ให้กล้ามเนื้อด้านหลังของเราเกร็ง ค้างไว้ สิบ วินาทีครับ ไปครับ สู้ด้วยกันครับ โอ้โห เก่งมากเลยครับ สิบโอเค โอ้โหหมุนไหล่หน่อยนะครับให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายเล็กน้อยนะครับต่อไปท่าสุดท้ายแล้วนะครับผมแถมให้นะครับเป็นจะเป็นกล้ามเนื้อด้านข้างบริเวณนี้นะครับวิธีการนะครับก็คือเราค่อยๆนะครับ วางมือไว้ข้างกำแพงลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะค่อยๆถูแขนขึ้นไปข้างบนลักษณะนี้นะครับเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างของเรากำลังทำงานนะครับท่านี้เองก็จะแก้ปัญหานะครับหลายๆคนกล้ามเนื้อนี้อ่อนแรงก็จะทำให้สะบักของเราผิดปกติไปด้วยนะครับทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับไปพร้อมกันเลยครับ ค่อยๆนะครับช้าๆกล้ามเนื้อมัดนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับมันจะยากสักเล็กน้อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าชาวฟิตของเราสบายๆแน่นอนครับ จะเห็นนะครับว่าการออกกำลังกายในวันนี้ไม่ได้บริหารแค่กล้ามเนื้อไหล่นะครับแต่เรายังบริหารกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อสะบักนะครับดังนั้นจะเห็นว่าการใช้ไหล่ของเราเนี่ยไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเพียงแค่มัดเดียวนะครับแต่ต้องอาศัยการบริหารกล้ามเนื้อหลายๆมัดเพื่อช่วยให้สุขภาพของข้อไหล่เราดีนะครับดังนั้นเองอยากเป็นกำลังใจให้นะครับเราทำให้ครบนะครับทำให้สมบูรณ์ไปด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้มีสุขภาพของข้อไหล่ที่ดีนะครับ ใครทำไหวแค่ไหนเอาเท่านั้นก่อนก็ได้นะครับ อย่าให้ศอกลอยนะครับศอกชิดไปเรื่อยๆกับกำแพงนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวมาคูลดาวน์กันหน่อยนะครับอ่าค่อยๆเอามือจับที่หัวไหล่นะครับแล้วก็หมุนไปด้านหน้าสิบครั้งนะครับ อ่าหมุนเต็มวงสวิงเลยนะครับ อ่าแล้วก็หมุนกลับหลังนะครับเอาเต็มวงสวิงของเราเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราค่อยๆนะครับกางแขนออก หุบแขนเข้า สิบครั้งครับ สำหรับข้อควรระวังของการออกกำลังกายในวันนี้นะครับหลายๆท่านถ้าทำแล้วมีอาการเจ็บอาการปวดนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงท่านั้นไปก่อนนะครับหรือหลายๆคนที่มีอาการปวดเรื้อรังที่บริเวณข้อไหล่นะครับก็แนะนำให้หาสาเหตุให้ชัดเจนแล้วก็รักษาจนอาการปวดดีขึ้นแล้วเรากลับมาออกกำลังกายนี้ด้วยกันนะครับ โอเค เรียบร้อยครับทุกคนเก่งมากๆเลยครับ โอเค จบกันนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่าสุขภาพข้อไหล่ของเรา healthy ดีขึ้นไหมครับ ก็ข้อไหล่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ทุกท่านน่าจะใช้ข้อไหล่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ข้อไหล่ของท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลดโอกาสบาดเจ็บ ลดโอกาสเกิดอันตรายกับข้อไหล่นะครับ ถ้าวันไหนที่ข้อไหล่เขาเจ็บแล้ว การใช้ชีวิตของเราก็คงจะลำบากนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ขอช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรัก แชร์ไปให้คนที่คุณห่วงใยได้เลยนะครับทำได้ทำไม่ได้ยังไง หรืออยากพูดคุยอะไรกันนะครับ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือใครมีปัญหาอยากจะปรึกษานะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ ไลน์ Official ของเรา สามารถมาปรึกษาพูดคุยกับเราได้นะครับ เรายินดีตอบเต็มที่เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี มีความสุขแล้วเราฟิตไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปจะชวนตั้งใจ